สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่ เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มและช่องเดินป่านาเปนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มสำหรับใครมีอะไรสอบถาม หรือว่าใครสนใจเสื้อกลุ่มเสื้อทีมเสื้อผ้านะคะ ก็อ๋อมยินดี รับใช้บริการได้เลยนะคะ ก็คืออ๋อมที่บ้านเนี่ยได้ มีธุรกิจเล็กๆในการทำเสื้อผ้านะคะ ทุกคนสนใจเป็นเสื้อผ้าแบบไหน รับขั้นต่ำสิบตัวขึ้นไปนะคะ อ่าเป็นเป็นงานโรงงานนะคะ ทุกคนแบบว่าใครอยากสั่งจำนวนเยอะๆเนาะสิบตัวขึ้นไปนะคะ ทุกคน หรือว่าถ้าใครแบบว่าอยากได้สักห้าตัวเงี้ยก็เข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ ถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะคะทักเข้ามาในเพจเดินทางสไตล์แอมก่อนก็ได้ หรือว่าใครจะทักเข้าไปในเพจร้านเลยก็ได้นะ เพจเล็กก้า เล็กก้าอ๋อใช่เดี๋ยวออมจะแปะลิงก์ไว้นะกันเนาะ ทุกคนวันนี้เนี่ยออมมีภารกิจหนึ่งที่จะต้อง เข้าป่านะคะ ซึ่งพี่แฝดเล็กเนี่ยนัดนะนัดออมเข้ามาในป่า แต่ว่า เขาเนี่ยได้ออกเดินทางมาก่อนล่วงหน้าแล้ว แล้วก็ มาตั้งแคมป์รอแล้วนะ วันนี้เรามีนัดตั้งแคมป์กันนะคะ พูดคุยกัน ก็ไม่รู้ว่าพูดคุยกันเรื่องอะไรบ้างก็เดี๋ยวฝากรับชมกันด้วยนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่าจะเดินไปถึงพี่เขาหรือเปล่าเนี่ยตอนนี้พี่เขาบอกว่าไม่ต้องเดินมาถึงจุดที่เขาอยู่นะเขาบอกว่าให้ออมเนี่ยมานั่งรอตรง ห้วยเนี่ยเป็นห้วยเนี่ย ว่าเดี๋ยวพี่เขาออกมารับแต่ตอนนี้ยังไม่ออกมาเลย ก็นัดกันไว้ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็สายๆแล้วค่ะ ทุกคน ยังไม่มีวี่แววว่า จะออกมาต้อง โทรไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่มีสัญญาณนะทุกคนก็เดี๋ยวรอว่าพี่เขาจะออกมาเมื่อไหร่นะคะ ทุกคน ก็ เสียงมาแล้ว
มาแล้ว
เสียงมาแล้ว นี่นี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแล้วทุกคน
เป็นไงเรานานไหม
<laughs> มาจากรูไหนเนี่ย
นี่ข้างบนนี่เลยบนข้างบนบนตีนบนยอดเขานู่น
อืม
ซึ่งก็ดีแล้วที่ออกไม่ขึ้นไปเพราะว่าเดี๋ยวไปไม่ถูกมันมีสายเลือดและเส้นทางมากเดี๋ยวหลง
อ๋ออันนี้ของเอาไว้ที่นู่นเหรอ
กระเป๋าไว้นู่นละพี่อยู่คนเดียว
เอาไม่กลัวไม่กลัวหายเหรอ
ไม่กลัวไม่กลัวเอ้ยเดี๋ยวไอ้กิจจะมาด้วย
ที่จะมาด้วย
ไอ้กิจจะมาด้วยแต่ว่าออกมาถึงก่อนไง
อ๋อเหรอเออพอดีเลย
ไอ้กิจจะมาที่หลังก็ พี่จุดไฟไปแล้วหนึ่งกองไม่รู้ว่าดับหรือยังพี่ลงมาเนี่ยก็แล้วก็
อืม
พวกเปพี่ผูกไว้ละเดี๋ยวไปดูกันว่าสวยขนาดจะมีน้ำตกลงมาสวยมาก
ใช่เหรอ
ใช่ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมฝากด้วยครับผมเล็กจากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยช่วยๆกันดูคลิปผมด้วยนะครับผมช่วงนี้ก็ drop ลงมากนะทุกคนก็ขอกำลังใจด้วยนะครับผม
อาจจะเป็นเพราะว่ามีช่องน้องใหม่เยอะนะคะ
อืมน้องใหม่มาแรงนะ
พวกอ่าแก่ๆเอ้ย พวกสูงอายุเอ้ย พวก อ่าคนที่ทำมาก่อนก็อาจจะ
อืม drop ลงอ่ะ
ช่องอาจจะ drop ลงอย่างเงี้ยเนาะก็
อืม
มีส่วนความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะสูงก็ไม่ว่าจะจะใหม่หรือเก่าก็อย่าลืมกดเข้ามาชมพวกเราสองคนด้วยนะคะ
ครับผมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผม
ส่วนตัวเนี่ยไป
โอเค อาจจะพูดอะไรไหม
ไม่ไม่พูดละ
เดี๋ยวไปดีกว่าเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวฝนตก
ไปไปไป
แต่วันนี้ถือว่าอากาศดีนะ
อากาศดีเหมือนฝนเพิ่งตกไปเมื่อคืนหรือเปล่า
ไปครับพี่พี่
อันนี้อันนี้พี่ออกเดินทางมาตั้งแต่ตอนไหน
พี่มาตั้งแต่หกโมงครึ่ง
อ๋อมาตั้งแต่เช้า
พี่เดินทางตั้งแต่หกโมงครึ่งละมาเช้า
ที่เขาไม่ที่เขาไม่รอเนี่ยเขาเกรงใจอ๋อมกลัวอ๋อมแบบว่านอนไม่อิ่ม
ก็เลยให้ตามมาที่หลัง
เออให้อ๋อมตามไป
เส้นทางเข้ามาอ๋อมก็พอรู้อยู่แต่จุดที่พี่ไป กลางอาผูกเปไว้นั้นน่ะมันเป็นจุดที่เดี๋ยวงงอีกหาไม่เจอ
อืมไปไปกันดีกว่าเดี๋ยวจะเป็นการเสียเวลาทุกคนไป
ไป
ทุกคนนี่ดูน้ำตรงนี้ใสมาก
น้ำใสไหม
เดี๋ยวให้พี่แฝดเล็กนำทางไปนะ น้ำใสมาก อันนี้น้ำห้วยไกลไหมจากจุดที่อยู่
จากพม่าครับ
ฮะ
จากพม่าเลย
น้ำจากพม่าเหรอ
ใช่เลย
เฮ้ยอันนี้เหมือนเป็นที่พักเก่าเลย
เป็นที่พักร้างเก่าครับ
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เป็นที่นอนเก่าของน้องวัด
ที่นอนเก่าน้องวัดเหรอ
เดินทางมาออม
ไปแล้วนะ อืม ไป อ๋อมตั้งอยู่ตรงโน้นนะไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่าเดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนทุกคน ทุกคนถึงแล้ว
เป็นไงสวยไหม
อันนี้จุดกองไฟอ้าวดับแล้ว
พี่ลงไปหาอ้อมไง
ไกล อยู่นะ โอ้ คน
เป็นไง
สวยมาก
ว้าวไหม นอนไปเลยนะพี่พี่ผูกให้ออกมาแล้ว
ข้างล่างน้ำใสอยู่นั่นน่ะ น้ำน่าเล่นนะทุกคน
ว้าวไหม
อืม นู่นเห็นวิวภูเขาด้วย เห็นวิวภูเขาเห็นวิวธรรมชาติ ผูกเปโหความชิลเดี๋ยว ออมขอ
ออมคิดว่าที่นี่ว่าไง
หา
พี่คิดว่าไง
อะไรนะ
ออมคิดว่าที่นี่สวยไหม
สวยสวยมาก
อ้าว มาแล้วไหนวะ
นี่เหรอที่บอกว่าตามมา
ใช่มีตอนตามมาติดๆเลย
ตามมาไล่ ตามมาไล่ๆกันเลยนะ
อืม
พี่ออมก็อยู่
ใช่
คือว่า พี่แฟนเล็กอยู่คนเดียวนะทุกคน
มาเก็ตมานั่งพักก่อนเดี๋ยวพี่จุดไฟก่อนมา
โอ้ โหมาก
เป็นไงว้าวไหมที่นี่
ช่วงที่เล็ก
เอามาหาที่แข่งกระเป๋าก่อนเลยนะ
อืมนี่เอาเอาขนมมากินกัน
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เตรียมเสบียงกันเลย อืม
นั่งกินด้วยกันนี่แหละนะ
อืมมากินมากินขนมด้วยกัน
มีอะไรจะเกิดนะ
อากาศดีมาก
เรามาตั้งแคมป์กันที่นี่นะทุกคน แฟนเล็กก็ผูกเปไว้รอแล้วนะ
อืม
ไม่รู้ไงว่ากิจจะมาด้วยก็ไม่งั้นก็เดินมาพร้อมกันแหละ
ไม่อยาก
แต่ว่ามาคนละทางนะกิจต้องกิจมาฝั่งนู้นนะอมลงมาฝั่งนี้
ไม่อยากมาฝั่งเราฝั่งนะพี่พี่หาว่าผมสวยกว่านะ
มีเส้นทางมา
ผมกับพี่ออมนี่มากันคนละทางกันเลยนะ ทางข้างบนนู้นผมมานะหันมาได้นะส่วนพี่ออมนี่ก็มาทางด้านล่างนี่ก็เป็นเส้นทางเหมือนกัน เนี่ยแต่ทางผมมาเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลหน่อยนะแต่ทางมันสะดวกกว่าปลอดภัย
อ๋อไกลเลยเหรอ
เป็นไงเหนื่อยไหม
เนี่ย
ได้ไหม
ไกลมากฝั่งนี้
อากาศดีป่ะ
ดีโอ้โหทุกคน
เฮ้ยกินเดียวเปลมาเปล่ากินเดียวเปลมาเพิ่มเปล่า
ไม่ได้เอามานะไม่เป็นไรเดี๋ยวนอนพื้นเอาแบบ
โอ้ลืมบอกเลย
ไอ้
เอา feel เลยเหรอ
ใช้นอนพื้นเอาผ้าเนี่ย
เสียงนกหรือเปล่าไม่รู้นะ
เสียงนก ดีด้วยทุกคนน้ำตกสวยมากเลยนะ
สวยไหมเกด
สวยสวยดีคือถ้าเรานอนตรงเปเนี่ยที่เสร็จเลยก็ผูกเป
เสียงมันมีเสียงอะไรสักอย่างนะทุกคน
เนี่ย ค่อนข้างที่จะ ได้กับบรรยากาศเห็นน้ำตกเลยนะทุกคน เดี๋ยว เสียงนกร้องค่อนข้างที่จะดัง เดี๋ยวผมให้ดูนะช่วงที่ผมเนี่ย นอนบนเปลแล้วให้
สวยไหมเกด
ชมบรรยากาศตรงน้ำตกไหลมันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยนะ
มามา
สวยเล็กสวย
กินขนมกันเลยอยากได้
สวยเขาจะปลาไหม
สวย
ฮะ
สวย เหนื่อยนะพูดอะไรไม่ค่อยจะชัดละ จากสวยนี่มาเป็นสวยแล้ว ก็เฮฮากันไปนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องตรงมุมนี้แล้ว ให้พี่พวกพี่ๆดูช่วงที่ผมนอนบนเปล
เดี๋ยวเราให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนเนาะ
ใช่
ผมชมน้ำตกเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ
คิดมา
อืม
ก่อนเลย
ไม่ได้เลย ไอ้ข้างเดียวแล้วมา
ยังไงดีไหม
ไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรนะกล้องเข้ามาไง เข้าในป่า
เสียงนกเสียงกาหรือเปล่า มันสอบป้องขนมมาพี่พี่
แค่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  มาทุกคน
วิวดีไหม
อืม
ทุกคนวิวดีไหมทุกคนนะ
เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปนอน
ซึ่งผมมาก่อนนี้แล้วหนึ่งวันนะแต่ผมคิดว่าผมชอบที่นี่ก็เลยมาอีกวันนะแล้วก็พาพวกน้องๆมานะ
ให้พี่แปดพูดก่อน
test test ระบบ
test test ก่อน
ก็เสียวๆนะทุกคนกลัวกิ้งลงไป
ไม่ไม่ไม่เป๊ะเหนียวเป๊ะเหนียว
เปเหนียวก็พอเข้าใจนะแต่ต้นไม้นี่แหละจะเหนียวอย่างที่เปเหนียวด้วยหรือเปล่า อืม
โอ้โหปะ
โอ้โหทุกคน บรรยากาศดีมาก สุดยอดเลยเล็กหาวิวแบบว่ามุมแบบสุดยอดเลยอะ
ใช่ เนี่ยทำเป็นชอบตามเนี่ย นั่งตรงไหนก็ไปตรงนั้น
ความตามคนสวยหรือเปล่า ที่ไหนวะ
เสียงอะไรวะ
มึงอยากข้างล่างหรอ
ก็ถือว่าวันนี้ relax นะ เรา relax กันชิลๆนะพี่นะที่นี่
นอนสบายมากเลยเล็ก ถ้าเราแบบมาปิ้งย่างกลางป่าอย่างนี้คงจะได้บรรยากาศน่าดูเลย
เวอร์
ปิ้งย่างกลางป่า สไตล์พี่แฝดนะครับ เสียงอะไรวะเล็กเสียงสัตว์ป่าหรือเปล่า
เสียงนกแบบไม่รู้
มาทุกคนเดี๋ยวงั้นผมเนี่ย จะ ขอนั่งพักกันก่อนนะเพราะว่าผมเองก็เดินทางมาค่อนข้างไกลเดี๋ยวเราจะ นั่งพักกันตรงนี้ไม่แน่เราอาจจะ ตั้งแคมป์นอนที่นี่เลยก็ได้คืนนี้
วันนี้ จะคิดว่าจะ จะคิดว่าจะ <coughs> มาห่างกันนานๆนะแต่ก็ไม่นานนะแป๊บๆก็ถึงใกล้ๆเคียงกันเลยนะ
โอเค ก็
แล้วจะเดินไวมากเลย
ก็รีบที่สุดอ่ะ
อืม
ทุกคนก็
อะไรอ่ะ
หมู
ขอ พักแบบ ชิลๆไปก่อนนะ ว่า จะทำ
เผ็ด
เรื่องส่วนตัวด้วยแบบคุยเรื่องส่วนตัวกันด้วยนะไปทุกคน
มันกระเทียมเลยนะ
ไว้พบกันคลิปหน้าครับทุกคนคลิปนี้ผมขอตัวปิดคลิปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคน
อืม ปิดปิดคลิปไวมากเลยไม่เอาบรรยากาศเหรอ สวยนะ
เสร็จแล้ว เหนื่อยแล้วไงพักก่อนเดินทางมาไกลไง
โอ้โห เหนื่อยแล้ว
อืม
ยุงไม่มีเนาะ เพราะว่าจุดเราอยู่เนี่ยเป็นจุดที่โปร่งแสงแสงลงนะ
มากินไหมขนม
อืมไม่เดินทาง
ไปไปเถอะ
ทุกคนตอนนี้ก็
อ่า
ก็เอากำลัง
ก็ถือว่าทุกคนชอบผมไม่ผิดหวังนะผมก็ อ่าเขาเรียกว่าอะไร
ภูมิใจ
ภูมิใจที่นำเสนอพื้นที่ที่สวยงามให้กับทุกคน เหลือแฝดใหญ่นะแฝดใหญ่ไม่มานะ อ้อมนอนเปไหม นอนเปไหม
เดี๋ยวนอน
เราก็หาบันที่ตรงนี้เตียนเตียนนอนกัน
ใช่
มีเสื่อมาอยู่
ก็ เนี่ยจะขึงไฟชีสนะสบายนะ
ใช่ไม่ต้องกลัวฝนเลย
ฟันให้เตียนเตียนนั่งพักกันปูปูเสื่อนอนกันโอ้ มีสีน้ำตกด้วย
ไว้มีโอกาสพาน้องจำปามาที่นี่เนาะคุณเนาะ
ใช่
ใช่
ขนมกินได้เลยกิ พวกเรานั่งเนี่ยรู้สึกเหมือนจะมีเสียงอะไรแปลกๆอยู่รอบๆตลอดเวลาเลย
อืมอืม
เนาะ
ก็รู้สึกอยู่ แต่แต่วันนั้นพี่มาพี่เจอโจรป่านะ พี่ช่วยสามหมู่ห้าไว้
ใช่เหรอ
มันทำร้ายมันทำร้ายสามหมู่ห้าอย่างเงี้ยแล้วพี่ยังช่วยแล้วพี่ไปถึง
ฮะ เราหมู่ห้า เมื่อกูไปเจอมาวันหนึ่งเลย
เออแหละ <coughs> เป็นผู้หญิงที่เดินป่าเก่งเคยเจอใช่ป่ะ
ใช่
เออ
แต่วันนั้นน่ะเขาชวนกูแบบเล่นน้ำด้วยกูบอกกูไม่ว่างกูต้องไปทำธุระดอง
อืมเป็นผู้หญิงชอบเดินป่า
ใช่เหรอชวนชวนกินเล่นน้ำด้วยเหรอ
เก่งมีวิชา
ใช่พี่
ไม่รู้ว่ามีวิชาหรือเปล่าแล้วเขาเก่งมากเลยพี่
ชวนชวนเล่นน้ำด้วยอย่างเงี้ยพี่แฝดเนี่ยชอบพี่แฝดเล็กเนี่ยชอบอย่างเงี้ยทุกคน
ก็ไม่ได้ชอบอะไรหรอกแต่ก็
<laughs>
อย่าว่างก็เล่นนะถ้าว่างก็ไม่เล่น เอานมมากินมันดิ
ความรู้สึก
โอ้อากาศดีมากพี่พี่เดี๋ยวอ้อมนอนนอนนะนอนอยู่น้ำตกเนี่ย เดี๋ยวพี่ถ่ายมาถ่ายนะอินเสิร์ตให้นะอินเสิร์ตแบบบรรยากาศสวย
ชมบรรยากาศค่อนข้างที่จะ
เดี๋ยว
สบายตาเลยนะ
ไม่เสร็จแล้ว
กินกินขนมบวกกับวิวธรรมชาติน้ำตกแบบนี้เนี่ยสบายใจเลยนะทุกคน
ใช่
ไม่รู้ว่าทุกคนมองเห็นไหมแต่ว่าออมบังออมตั้งกล้องเห็นอยู่นะ
ข้างล่างเล่นน้ำไหมนะ มีบ่อน้ำอยู่
ลงไปยังไง
ลองงู
อ๋อ
หมดแล้ว ไปเผา อยู่นี่ก็อยู่ยาวๆเลยนะ วันนี้เป็นวันที่แบบว่า อากาศดีพอดีเลย นอนไปไหม เดี๋ยวพี่อินเสิร์ตให้ไง ก็ ไม่ได้อ่ามีอะไรน่าตื่นเต้นมากมายนะแค่อยากพาน้องๆเนี่ย ได้เข้ามาสัมผัส บรรยากาศในป่าติดน้ำตกแบบนี้อากาศดียังไงนะพี่นะก็ เป็นจุดที่แบบ จุดที่เด่นเลยอะแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่สำหรับพวกเราที่มาตั้งแคมป์กันนะพี่นะ อ่ะเดี๋ยวพี่พี่กล้องไม่ใส่แฟลชให้หน่อย เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้น้องอ่อมกันนะพี่นะ
เดี๋ยวจะขออนุญาตลองนั่งนะ ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะ
น้องช่องเขาหรือเปล่า ไม่ขาดไม่น้องเลยนะ จิตพี่ขอกล้องหน่อย เนี่ย เนี่ย
สบายเลย
เฮ้ย ชิลมาก มาครับผมถือกล้องให้น้องอ่อมนะ เป็นไงครับ
ไม่มีกล้วยไม้ด้วย
ขอสัมภาษณ์นะครับ <coughs> มีกล้วยไม้เล็กๆด้วย
เออ น่ารักนะ อืมฝั่งนู้นก็มี
นี่กล้วยไม้เล็กๆมินิมอลมากเลยดิ เดี๋ยวถ้ามันโตนะ
กำลังโต
ถ้าโตแล้วดอกมันออกมันสวยมากคนนะ
นี่นี่อันนี้เนี่ยฝั่ง
กล้วยไม้อะส่วนมากจะออกช่วงไอเดือนเมษายนนะเด็กนะ
นี่นี่อันนี้พี่นะใช่นี่
งั้นร้อน
ช่วงเดือนเมษายนเนี่ย
น้ำตกสวยมากเลยพี่
กล้วยไม้จะออกเยอะมากเลย ดอกอะ
น้ำตกสวยมากทุกคนเลย อืม อืมสวยสุดๆเดี๋ยวผมขอให้พี่ๆได้เห็นบรรยากาศที่เรา อยู่ บนนี้กันอะสวยแค่ไหนพี่นะ ดูจุดที่อ้อมนอนดิ ปลูกเปไปเห็นน้ำตกสวยงามไหมพี่ สวยมาก มันรู้สึกผ่อนคลายนะอ๋อมนะ ผ่อนคลายสบายใจนะ
ใช่ ออมว่าวันนี้ออมน่าจะค้างไม่ได้เดี๋ยวสัก เย็นๆก็กลับแล้ว
ได้ได้พี่ออกไปส่งเอง เดี๋ยวพี่ออกไปส่ง
พวกพี่ค้างกันไหมวันนี้
ก็
เตรียมของเตรียมอุปกรณ์มาครบหมดเลยใช่ไหม
ใช่ไงไฟชีสมีแล้วแต่ว่าค่อยค่อยขึงตอนเย็น
เพราะว่า ทุกคนต้องบอกก่อนว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะมันก็ทำอะไรไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ในป่านะ
ๆอืมเข้าใจนี่เข้าใจ
แล้ววันนี้ก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมนะเอาไว้ครั้งหน้าเดี๋ยว ก็อาจจะมาค้างแรมกับ น้องกิตกับพี่แฟนเล็กด้วยเนาะแบบเอาไว้แบบพาคนมาเยอะๆแบบว่าพาเพื่อนมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะว่ามาไม่กี่คนมันก็ระแวงระแวงอยู่นะ
<coughs> ใช่
แต่ถ้าเป็นพวกพี่แฝดพวกน้องกิตเนี่ยเขาก็จะชินแล้วทุกคนเขาเคยอยู่เคยนอนเนาะแต่ออมเนี่ยไม่เคยนอนในป่าตอนกลางคืนเลยเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะ
อืม อืม
อาจจะมากับพวกพี่แฝดนี่แหละ โอเค ก็น่าจะได้ หลายนาทีแล้วเดี๋ยวต้องขออนุญาตปิดคลิปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งออมก็จะเดินทางกลับเดี๋ยว สักบ่ายๆกันแล้วกันเนาะกินข้าวกินอะไรก็ด้วยกันเสร็จก็อาจจะกลับ
อืม
โอเคก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยแล้วก็
ไม่ค้างแน่นะ
ฮะ
ไม่ค้างแน่นะ
<laughs> ไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้เตรียมของมาเลยวันนี้ มาก็เกรงใจนะไม่ได้เอาของกินมาเอาเอามาแค่ขนมนิดๆหน่อยๆ
อืมแค่นี้ก็พอแล้ว
ไม่บอกนี่ว่าจะพามาค้าง
ก็ก็เกรงใจแหละ ก็กลัว เออ เป็นผู้หญิงด้วยไง
อ่านั่นแหละประเด็นเนาะก็เลยยังดีกว่าทุกคนเอาไว้ครั้งหน้าเนาะ
อืม
ไว้เรามีโอกาสพาเพื่อนผู้หญิงมาด้วยกันหรือว่าแบบ
ใช่
มา หลายๆคนกว่านี้เนาะ
ใช่
วันนี้ก็ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มานอนประเด็นแบบพี่แฝดเล็กอาจจะเตรียมมาน้องกิตบอกว่าน้องกิตไม่ซีเรียสเรื่องนอนเลยนะน้องกิตนอนไหนก็ได้นะ
อืม ใช่ เป็นคนนอนง่ายๆนะ
อืมไปส่วนตัวเราเนี่ยน่าจะต้องกลับแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคทุกคน ก็วันนี้ ดีใจมากที่น้องอ๋อม happy กับสถานที่นะ ก็เดี๋ยว เอาเป็นว่า <coughs> ครั้งหน้า อาจจะมานอนแล้วก็ให้น้องเตรียมของมาให้พร้อมนะ ให้น้องชวนเพื่อนผู้หญิงมาด้วย เพื่อ ให้อ่าไม่ดราม่าเวลาน้องไปไหนคนเดียวเป็นผู้หญิงเนี่ยไม่ดราม่าแต่ว่าการทำงานแบบนี้เราไม่มีการทำเรื่องแบบนั้นแน่นอนนะครับผมเราเรียกว่าอะไร สร้างมิตรภาพแล้วก็เดินป่า ให้ความรู้แก่กันแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ทุกคนนะเอาตัวรอดในป่าเป็นยังไงทุกคนนะโอเคแล้วขอปิดคลิปแล้วก็พบกันคลิปหน้าครับผมฝากติดตามช่องน้องออมด้วยแล้วก็ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยแล้วก็ช่องชายกิจด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม